สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ผลสรุปกันนะคะสำหรับของวันที่ ยี่สิบ ซึ่งแอดให้วิ่งรูดที่ ห้า สี่ เก้า เน้นไปที่ ห้า นะคะสำหรับในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะออก หก หนึ่ง สอง ล่าง เก้า แปด นะคะ หก หนึ่ง สอง แอดหลุดไปนะคะล่าง เก้า แปด เก้า แปด มา เก้า แปด ตรงๆเลยเสียดายไปเน้นที่ เก้า ห้า หก ห้า นะคะมา เก้า แปด อ่าวิ่งรูดที่ เก้า ก็มานะคะ ในรอบแรกนะคะรอบเฉพาะกิจส่วนรอบต่อมานะคะสำหรับในรอบพิเศษ สี่ เจ็ด สี่ ล่าง ศูนย์ เก้า นะคะวิ่งรูดที่ เก้า มานะคะวิ่งรูดที่ สี่ มาอ่าสี่มาบนนะคะเก้ามาล่างเนาะในรอบปกติ เก้า หก สี่ นะคะวิ่งรูดที่ สี่ มาอีกนะคะล่าง หก ห้า หก ห้า ตัวที่แอดเน้นคู่กับ เก้า ห้า นะคะสำหรับในระในล่างนะคะอ่าส่วนชุดวินเราก็มาเนาะหกกับเก้านะคะในรอบ วี ไอ พี นะคะ เจ็ด เจ็ด สาม ล่าง ศูนย์ ห้า นะคะ เจ็ด สาม แอดหลุดไปล่าง ศูนย์ ห้า วิ่งรูดที่ ห้า มาแอดให้ไปที่ ห้า ศูนย์ นะคะเอ้า เจ็ด สี่ แอดก็มาลืมเห็น อ่ะในรอบพิเศษแอดก็มานะคะพี่น้องดูตาแอด มองไม่เห็นนะคะอ่ะ วี ไอ พี นะคะมาเช่นกันเท่ากับวันนี้แตกสีน้อยไปเลยนะคะพี่พี่จ๋าแตกสีน้อยนะคะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะพี่พี่จ๋าช่วงนี้แอดอาจจะลงแค่ชุดโค้งสุดท้ายให้เด้อ อ่ะ ไม่ไหวเนาะทำแบบทั้งทำงานประจำแล้วก็ดูแลกลุ่มแล้วทำสองช่องอีกนะคะพี่พี่จ๋าถ้าใครชื่นชอบแอดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะชื่นชอบอ่าแนวทางของแอดนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้กันนานๆนะคะพี่พี่จ๋าอ่าเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อสำหรับท่านที่ยังไม่กดอ่าติดตามฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ มาตามต่อกันที่ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยว อ่าถ้ามีเวลาแอดอาจจะเพิ่มลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายให้เนาะแต่ช่วงนี้เอาฮานอยไปก่อนเด้อพี่ๆจ๋า อ่ะลงแค่ ไม่เยอะไม่หลายตัวด้วยเนาะลงแค่นี้ก่อนแล้วกันเผื่อพี่ๆนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับนะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดตัวเด่นที่แอดให้ไปคือเก้า เจ็ด สองนะคะแอดเน้นไปที่เก้านะลุ้นได้สี่นอยเหมือนกันหรือใครจะจับวินในชุดนี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า อ่าสำหรับเก้าของแอดนะคะที่ให้ไปมา เก้าแอดให้ไปที่เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ ส่วน อ่าเด่นที่เจ็ดแอดให้ไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด นะคะ สำหรับสองนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับสองแอดให้ไปที่สองสี่ สองหกนะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกันทีนี้สำหรับใน วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก็ขอให้มาขอให้ปังเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่เก้านะคะ เก้าเจ็ดใครไม่ชอบเก้านะใครไม่ชอบเก้าเอาผิดสีใครไม่ชอบเก้านะคะอ่ากลับหัวเป็นหกเอานะ อ่า เก้าเจ็ด เจ็ดแปดนะคะแล้วก็สองสี่นะตัวที่แอดเน้นไปนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบตัวที่แอดเน้นก็นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดเนาะฝากนำไปพิจารณาด้วยนะคะอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะลุ้นได้สี่หน่อยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ติดตามแอดทุกช่องทางเลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ